มาพี่น้องมื้อนี้บ่าวสิงห์พามายามบังกุ้งพี่น้อง เมื่อวานมาใส่บังกุ้งไว้แต่ว่าบ่ได้ถ่ายดอก มามาเบิ่งตอนยาม โอ้ ติดปลาพี่น้องบังนี่ ทั้งกุ้งทั้งปลาพุ่นปลาบู เรื่อยๆเลย นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับ ชมกันครับผม หมานบ่มื้อนี้บ่ได้ใส่โดนแล้วพี่น้อง บ่ได้ใส่โดนแล้ว คือเก่าทั้งกุ้งทั้งปลา ทั้งกุ้งทั้งปลาหมานบ่บังนี่ยังไง มีฮอดเต่าพี่น้องบังหมานบ่หมานมีฮอดเต่า น้ำมันหลายพี่น้องมันสิบ่ปานใดดอก แต่ว่าสิพอได้กินอยู่ดอก มันจะกุ้งพี่น้องบัง ไปต่อยเลย พอได้กินอยู่ อึ๊บ เป็นไงบังโอ้ ได้ทั้งปลาพี่น้องบัง กุ้ง เป็นได้บัง โอ้บังนี่ได้หลายอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ แตะกุ้งไว้ต่อยเลยพุ่น หลายอยู่บัง โอ้ หลังนี้มีแต่กุ้งเลยพี่น้อง เรื่อยๆคือเก่า กด แต่กุ้ง หลังนี้เด้อ โอ้ กุ้งพี่น้องกุ้งหมานอยู่ดอกมื้อนี้หมานอยู่ แต่กุ้งเด้อ มันนี่เด้ วิ่งเด้ อืม กุ้งอ้อยต้อย กุ้งโด่งให้หลัง โอ้หมานคือเก่า อืมบางนี่พี่น้องเอ้ย นี่เรียกคือเก่า งามเลยครับ งามเลย ได้ อืม กุ้งเต้นพี่น้องเอ้ย ทางกินแล้วบ่าวสิงห์บัดนี้ บ่ได้มาใส่โดนหรอกพี่น้องเอ้ยเป็นเดือนเลย โอ้ เต้นโด่งๆเลย หลายเติบ โอ้ หลังนี้ก็คักคือเก่าล่ะพี่น้อง ลงลงลงเลย ปลาละคอกพี่น้อง หมูอยู่ กุ้งเฮา คือเก่าพี่น้อง ขาจากผัก อ่ะหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายหมานบ่ คือเก่า พอได้กิน ถ่ายถ่ายสุดเลยพี่น้องไปรวบรวมกันอยู่ห้องเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะ ไปร่วมอยู่ห้องให้เบิ่ง ฮอดห้องฮอดหอพี่น้องมามาซบน้ำกันบัด เอ้ยตะกุ้งก่อยต่อยพี่น้องเอ้ย ไม่อยากจะเอ้ยเลย งามๆเลยครับปวด อือ ครับครับ แต่ละบังแต่ละบัง ปวด เป็นไงพี่น้องขนาดสามบังยังดิ้น
อ
เอ้ยื
ม
บังยังคักคุณอ่ะ คุณ เอ้ย
ปานนั้น ปานนั้นเราถามว่าพอได้ป่นว่าซั้นวะ
ปาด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  เป็นไดเป็นไดพอได้ปนดีอยู่พี่น้องปวดแต่ละบังมึงเนี้ย
ป๊าด
ต่อยต่อยเลยตะกุ้ง
โอ้ยสิ ครึ่ง สิครึ่งหม้อใหญ่แล้วพี่น้อง
ที่เครื่องหมอละขนาดสามสี่บังนี่นี่ ปวดบังมันสีปุ่นพี่น้องเอ้ย
ปะโถปะโถ
ปวด ซ่อนบ่ ซ่อนน้ำเบาจริงบ่นี่
ป๊าด บ่แม่นตัวน้อยน้อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่เลยจ้ะ
ปวด อือ
ป๊าด
เฮ็ดยังกินเฮ็ดยังกินจังสิเบิดพี่น้องเอ้ย พูด บ่อยากจะเอ้ยเลย
โอ้โฮ สะออนเลย
พูด เบิ่งเอา พูดปลากระถือพี่น้องเอ
ปลาบู่พร้อม้จ้ะพู้น
ยพูดอ่ะปลาบูเตรียมได้
ป๊าดบั้งนี่ถูกแต่ปลาบู่เต็มเลยพี่น้อง
บังนี่ บังนี่ได้แกงเลยพี่น้องเอ้ยบังเดียว
พู้น
บางเดียวได้แกงเลยปะบู คุณ เอ้ยหมด บางนี่
โอ้บังนี่สะอาด
สะอาดขาวจั๊วะ บางไหนถือหลายหัวอาหารเบิด
อืมลมเลยพี่น้องเอ้ย
ปวด ปวดเลยเออเกือบเต็มกะละมังพี่น้อง
นะ เกียบมันเต็ม
ปวด
นี่อันนี้บังนี่ปลาบู
อันนี้ก็ได้ปลาอีก
บังได้ปลาบูเขาก็สิกุ้งน้อยๆจ้ะ
เอา คลิปนี้ก็ซ้ำนี้กันแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพ้อกันไหม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ